ไร่อ้อยงามตา เขาภูคาจุรามณี รอยพระพุทธบาทเด่นเป็นสี ผ้าทอเนื้อดีบารมีหลวงพ่อเดิม
สวัสดีครับนิกเกิ้ลพาทัวร์ที่นี่สถานีรถไฟหัวหวายนะครับ
สถานีรถไฟหัวหวายเนี่ยเป็นสถานีรถไฟชั้น 4 นะคะ อักษรย่อคือหอหีบวอแหวน อยู่ห่างจากสถานีรถไฟกรุงเทพเป็นระยะทางประมาณ 204 กิโลเมตร ทิศเหนือเนี่ยจะเป็นสถานีหนองโพ ส่วนทิศใต้เนี่ยจะเป็นสถานีดงมะกุค่ะ ที่นี่ก็ใช้สัญญาณประจำที่ชนิดไฟสี3ท่านะคะ นี่ก็เป็นป้ายคำขวัญประจำตำบลนะคะ และก็มีเศษรางเก่ากองเยอะเลย เห็นไหมคะ
ในสมัยก่อนนะคะ ไม้ฟืนเนี่ยมีความสำคัญและจำเป็นต่อหัวรถจักรไอน้ำเป็นอย่างมาก เพราะใช้เป็นเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนรถจักรไอน้ำค่ะ และได้มีการสร้างทางรถไฟขนฟืนขึ้นมา แยกออกไปจากสถานีรถไฟหัวหวายไปยังอำเภอท่าตะโก ทางเนี่ยก็จะมี2เส้นนะคะ เส้นแรกก็จะเป็นทางรถไฟขนาดเล็กขนาด 60 เซน และเส้นที่2จะเป็นทางรถไฟขนาดกว้าง 1 เมตร เดี๋ยวเราจะพาไปดูร่องรอยทางรถไฟทั้ง2เส้นนะคะ ว่าจะเหลือร่องรอยกันแค่ไหน ลองตามมาเลยค่ะ
เข้าแผนที่ Google Earth มาค่ะ ค้นหาคำว่าสถานีหัวหวาย นี่ไง เจอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูจุดใหญ่ๆนะคะ ที่เราจะตามหากัน วัดป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์บนเขาโคกเพน ต่อไปก็จะเป็นเขาดิน จำภาพไว้นะคะ แล้วเราก็ได้จุดใหญ่ๆที่เราตามหากันคือ 1. สถานีรถไฟหัวหวาย 2. บ้านปลายราง 3. เขาดิน และ 4. เขาโคกเพนค่ะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปดูแผนที่ในหน้าถัดไปกันนะคะ จะเห็นเส้นปะสีดำคือทางรถไฟขนาด 60 เซน ซึ่งมีปลายทางอยู่ 2 แห่งคือ บ้านปลายรางและเขาดิน ส่วนเส้นสีชมพูนะคะ คือทางรถไฟขนาด 1 เมตร ได้สร้างขึ้นมาทีหลัง และวางรางไปได้แค่บ้านปลายรางใหม่ค่ะ เลยจากบ้านปลายรางใหม่ไปเนี่ย ก็จะมีแค่คันทางรถไฟค่ะ ซึ่งจะผ่านเขาดิน เขาโคกเพ่น ปลายทางที่วัดท่าตะโกนะคะ ต่อไปเราจะเริ่มการสำรวจเส้นทางรถไฟขนาด 60 เซนติเมตรกันก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ ทางรถไฟขนฟืนขนาด 60 เซนเนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มตรงข้ามฝั่งสถานีรถไฟหัวหวาย ผ่านตามทางนี้ไปเลยค่ะ ซึ่งในสมัยก่อนรถจักรไอน้ำขนาดเล็กเนี่ยจะขนฟืนออกมาจากป่าด้านใน แล้วมากองไว้ตรงตลาดหัวหวาย เพื่อขนถ่ายขึ้นรถไฟในทางขนาด 1 เมตรอีกทีค่ะ แล้วก็จะขนส่งต่อไปยังสถานีรถไฟปากน้ำโพที่เป็นจุดเติมน้ำและฟืนของรถจักรไอน้ำ ปัจจุบันปลายทางของกองฟืนก็ยังมีให้เห็นอยู่ด้านหลังโรงรถพ่วงปากน้ำโพเลยไปสัก 50 เมตรนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ 3 แยกถนนลาดยางก็คือทางรถไฟขนาด 60 เซนที่เราเพิ่งมาจากสถานีหัวหวายค่ะ ทางรถไฟก็จะผ่านแยกนี้ไป ผ่านไร่อ้อยไร่มัน เดี๋ยวเราจะให้นิกเกิลนำทางสำรวจต่อเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
ทางดินที่นิกเกิลขี่จักรยานมาเนี่ย ในสมัยก่อนเป็นทางรถไฟขนาด 60 เซนนะครับ เดี๋ยวนิกเกิลจะพาปั่นจักรยานไปยาวๆเลยนะครับ ถ้าเจอร่องรอยจะพาไปชมกันนะครับ
ทางรถไฟขนฟืน 60 เซนเนี่ย มีมาก่อนสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะ ใช้งานในยุคแรกๆในสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อปีพ.ศ. 2450 ค่ะ
อากาศร้อนมากๆเลย ส่วนทางเป็นทางดิน
มานิกเกิลขึ้นรถเถอะ
รอคำนี้มานานเลย <laughs> โอ้โห ทางอย่างเละเลย จะไปได้ไหมเนี่ย เข้ามาตั้งลึกหลายกิโลและยังไม่เห็นคันทางเลย
อีกนิดเดียวลูก เพราะว่าเมื่อกี้ชาวไร่เขาบอกว่า ตรงไปอีกทางนู้นสักพักใหญ่ๆ เดี๋ยวก็จะเห็นคันทางเองครับ
นั่นไง ใช่คันดินหรือเปล่าครับ
ไหน ตรงไหนอะแม่ยังมองไม่เห็นเลยเนี่ย ปัจจุบันทางรถไฟ 60 เซนก็ไม่เห็นร่องรอยแล้วนะคะ ก็จะเห็นแต่ไร่มันไร่อ้อยของชาวบ้านค่ะ ส่วนทางด้านหลังนะคะ น่าจะเป็นคันดินที่ยังไม่ถูกกบและไถนะคะ เหลือเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ
ด้านหน้าใช่คันดินหรือเปล่าครับ
เหมือนจะใช่นะ เดี๋ยวลองไปสำรวจกันดีกว่าค่ะ
เห็นไหมคะ ไกลๆนู่นนะคะ เจอคันทางอีกแล้วค่ะ
จากแผนที่ก่อนหน้านะคะ ทางรถไฟ 60 เซนเนี่ยก็จะมาเชื่อมทางหลวงหมายเลข 3329 แถวแถวบ้านหลัก 19 ค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นหลักฐานนะคะว่าทางรถไฟมาตามทางนี้ ขับมาเรื่อยๆ ก็จะเจอหลักฐานก็คือ ป้ายบ้านหลัก 24 งั้นก็หมายความว่าในอดีต หมู่บ้านบนถนนหมายเลข 3329 ตั้งชื่อตามทางรถไฟอย่างแน่นอนค่ะ ถึงแล้วค่ะ บ้านปลายราง ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของทางขนาด 60 เซน จากการสอบถามนะคะ ที่ชื่อว่าบ้านปลายรางเนี่ย มาจากรางรถไฟที่สิ้นสุดปลายรางที่บริเวณแห่งนี้ค่ะ ฝนตกหนักมากเลยค่ะ ตอนนี้ต้องกลับบ้านก่อนนะคะ และการสำรวจทางรถไฟขนาด 60 เซนก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้นะคะ และวันพรุ่งนี้เราจะพาไปสำรวจเส้นทางรถไฟขนาดกว้าง 1 เมตรกันต่อค่ะ
ด้านหลังก็เป็นสถานีรถไฟหัวหวายนะคะ เส้นทางรถไฟสายเก่าก็น่าจะอยู่บริเวณที่เรายืนอยู่เนี่ยค่ะ
บริเวณตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นทางแยกออกจากทาง 3 ไปทางด้านเหนือ และโค้งไปบรรจบกับถนนหมายเลข 3329 นะคะ ซึ่งถนนเนี่ยก็เคยเป็นทางรถไฟเก่า สายขนฟืนจากหัวหวายไปยังท่าตะโกค่ะ นี่ค่ะ ถนนหมายเลข 3329 เดี๋ยวเราจะตามหาหลักฐานกันนะคะ ว่าเคยมีทางรถไฟสายขนฟืนขนาด 1 เมตร อยู่บนถนนเส้นนี้มาก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ซ้ายมือเนี่ยก็จะเห็นโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์อยู่ติดกับถนนหมายเลข 3329 นี่นะคะ ทางรถไฟขนาด 1 เมตรเนี่ยก็จะผ่านบ้านเขาดินตำบลหัวหวายอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ผ่านบ้านไร่ศรัทธาธรรม และวัดบ้านไร่ศรัทธาลาด แล้วก็ผ่านบ้านใหม่สามัคคี เจอแล้วค่ะ บ้านหัวประแจ แค่ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเกี่ยวกับทางรถไฟอย่างแน่นอนนะคะ ต่อมาก็จะเป็นบ้านแคทราย ทางรถไฟขนาด 1 เมตรเนี่ยได้สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2483 ค่ะ ในช่วงแรกเนี่ยก็จะวางรางมาจนถึงบ้านปลายรางใหม่นะคะ ต่อมาก็ได้วางรางเพิ่มออกไปถึงบ้านหลัก 19 ใกล้ๆกับจุดตัดของทางรถไฟขนาด 60 เซนติเมตร ต่อมาในปีพ.ศ. 2507 ก็ได้ยกเลิกการเดินรถในเส้นทางสายนี้ไป เพราะว่าขาดงบประมาณ น่าเสียดายจริงๆค่ะ ชาวบ้านเขาบอกว่าเลยบ้านปลายรางใหม่ไปเนี่ยจะเป็นคันทางรถไฟที่หลงเหลืออยู่ ติดกับคลองชลประทานเลยนะคะ ตามไปดูกันค่ะ ว่าจะหลงเหลืออยู่ไหม
ด้านหลังก็เป็นคันดินเป็นแนวทางรถไฟชัดเจนมากนะคะ
คันทางรถไฟเนี่ยก็จะผ่านตามถนนดินนี่ไปเลยนะคะ และยาวไปทางด้านนู้นเลาะกับคลองนี้ไปทางด้านขวามือ และยาวต่อไปทางบ้านหลัก 19 และโค้งตัดกับทางรถไฟขนาด 60 เซน เลยต่อไปยังบ้านเขาดินเลยนะคะ นี่ค่ะบ้านหลัก 19 ถัดไปก็จะเป็นบ้านหลัก 24 ซึ่งเคยมีทางรถไฟขนาด 60 เซนผ่านมาก่อน ดังที่เมื่อวานที่เราพามาแล้วรอบหนึ่งนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นบ้านปลายราง ที่ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของทางรถไฟขนาด 60 เซนนะคะ และเนื่องจากเราไม่ได้ขับรถกระบะมาในวันนี้ค่ะ เราก็ไม่ได้เลี้ยวขวาพาไปในทางเขาดิน ซึ่งที่มีทางรถไฟสายเก่าและคันทางผ่านไปนะคะ แต่เราก็จะขอตัดไปทางบ้านหนองหลวงแทน เพราะมีถนนที่ดีกว่า เหมาะกับรถเก๋งในวันนี้ค่ะ ที่ผ่านมาสองข้างทางนะคะ ก็จะเห็นว่ามีการนำไม้ฟืนมาแปรรูปเป็นถ่านกันอยู่เยอะมากเลย แสดงให้เห็นว่าในอดีตเนี่ยบริเวณแห่งนี้เป็นป่าไม้ และมีการตัดไม้ทำฟืนกันอย่างมากมายนั่นเองค่ะ เริ่มเห็นเขาโคกเพ่นแล้วค่ะ ไกลๆนู่น เห็นไหมคะ ไปกันต่อเลยค่ะ
ที่นี่วัดป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์ ในเมื่อสมัยก่อนนะคะ บริเวณแถวนี้คือเขาโคกเพ่นค่ะ และมีคันทางรถไฟมาถึงบริเวณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านบนกันนะคะ ได้ข่าวว่ามีตู้ตอยออยู่ด้านบนเขาด้วย ลองตามกันมาเลยค่ะ
พอขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นเสาสัญญาณประจำที่ชนิดหางปลาเลยนะคะ มีป้ายเตือนให้ระวังรถไฟ เสาโทรเลข โคมประแจ บ่อน้ำ รอกลวดสลิง นี่ก็เป็นที่นั่งที่ทำมาจากล้อรถไฟนะคะ สัญญาณผ่านถนนเสมอระดับทาง เหมือนเขาจะตั้งใจจำลองว่าเป็นสถานีรถไฟเขาโคกเพ่นนะคะ เดินเข้าไปก็จะเจอขอพ่วง แล้วก็ท่อลมสุญญากาศค่ะ ไม้หมอนเก่า นี่ก็เป็นด้านใต้ของรถพห97ยังสมบูรณ์อยู่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปด้านบนรถกันนะคะ ด้านในเนี่ยก็จะถูกตกแต่งด้วยไม้ทั้งหมด และได้จัดมุมให้ผู้เข้ามาชมเนี่ยได้ถ่ายรูปกันค่ะ ประวัติของตู้ตอยเบอร์ 1225 และรถพหอเบอร์ 97 การรถไฟได้มอบให้กับวัดป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2549 เพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่รัชกาลที่ 5 ที่ทรงพระราชทานกำเนิดกิจการรถไฟ 26 มีนาคม 2439 ค่ะ ห้องน้ำของรถพหอคันนี้ก็แบบดั้งเดิมอยู่นะคะ เมื่อเดินต่อมาเรื่อยๆ ก็จะเจอ nameplate ของรถพอหอค่ะ ถัดมาด้านบนก็จะเป็นข้อคิดจากรางรถไฟ เขียนโดยพระเทพโมรี มีระฆังเหมือนตามสถานีเลยนะคะ ที่นี่สถานีรถไฟเขาโคกเพนค่ะ นี่ก็เป็นเครื่องตราทางสะดวกนะคะ นี่ขบวนรถจะถึงแล้ว ส่วนทางด้านนี้ ขบวนรถออกไปแล้วค่ะ เห็นไหมคะ นี่ก็เป็นข้อคิดจากเครื่องพ่วง เขียนโดยพระเทพโมลี เนมเพจของรถตอยเบอร์ 1225 ค่ะ ด้านในของรถตอยเนี่ยก็จะมีตาบุรฉัตรติดอยู่ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นป้ายประวัติเหมือนกับรถพอหอคัน 97 เมื่อสักครู่เลยนะคะ ภายในเนี่ยก็จะตกแต่งด้วยไม้สวยงามค่ะ โคมประแจ รั้วเนี่ยก็ทำจากไม้หมอนค่ะ รูปที่เลือนๆเนี่ยเป็นรูปของรถจักรไอน้ำนะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูห่วงทางสะดวกกันหน่อยนะคะ อ้าวนิกเกิลลองคล้องห่วงหน่อยสิ ด้านใต้ของรถตอยอค่ะ จุดหมายปลายทางข้างหน้าคือวัดท่าตะโก ไปกันต่อเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่หลังวัดโคกเพ่นนะคะ ด้านหลังนะคะ คันทางรถไฟสายเก่านะคะ ก็น่าจะไปตามนี้เลยค่ะ ไปถึงวัดท่าตะโกอะค่ะ เดี๋ยวเราไปที่วัดท่าตะโกกันต่อนะคะ เรามาถึงแล้วนะคะ วัดท่าตะโก ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของคันทางรถไฟสายนี้ค่ะ
เราได้สอบถามและวนดูรอบๆวัดกันแล้ว ก็ไม่มีร่องรอยคันทางหลงเหลืออยู่เลย สุดท้ายทางรถไฟขนฟืนหัวหวายท่าตะโก ก็คงเป็นเพียงเรื่องราวที่น่าจดจำว่าในอดีตเคยมีเส้นทางรถไฟสายนี้ค่ะ
เส้นทางรถไฟสายเก่าหัวหวายท่าตะโกจะจบลงเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย
ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใด ทางช่องต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ